ไปต่อ ไป เป็นต้นนะเพื่อไม่ให้เขามาจับเอาแขนที่ว่างอ่ามามาจับเอวหรือจับหัวครูเนี่ยก็ได้นะดังนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะทำได้ทั้งหมดเพื่อให้เขาทำพวกนี้ไม่ได้ เห็นไหม เราก็ทิ้ง เราคุมเขา นะดูนะอันนี้ครูเคลื่อนที่ต่อเข้ามาจริงมันไม่จำเป็น เห็นไหม เพื่อให้เนี่ยให้ปลดปืนมาแล้วลักษณะนี้ คุมมาใช้ได้ ไม่ให้เขาเอาแขนมาใช้กับผมนะปึ๊บอ่าถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับ
เป็นต้น นะ ถูก นะ ไหมดันได้เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมครูต้องถีบเรา
อืม
นะ เห็นไหม ดูในส่วนของมัน นะเป็นต้น นะ นะ นั่นแหละนะ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ and Happy New Year นะครับ คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปแรกประจำปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอา นะครับการฝึกทบทวนนะครับในเรื่องของการปลดอาวุธเนี่ยมาให้พวกเราได้ดูกันเป็นสีสันเพื่อเป็นการทักทายนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีของปีนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการฝึกทบทวนกับนักเรียนนะครับได้ให้คำแนะนำนักเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลดอาวุธต่างๆซึ่ง จะมีทั้ง นะครับข้อดีข้อเด่นข้อด้อยแล้วก็ สิ่งต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงได้นะครับและก็สามารถที่จะทำเป็นสีสันเมื่อเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ยจะทำเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายดูสนุกสนานไป เอาละครับก่อนอื่นนะครับ ในเรื่องของการปลดอาวุธนะครับ เมื่อเราปลดอาวุธไปแล้ว เราจะต้องไปอยู่ในตำแหน่งด้านข้างหรือด้านหลังเพื่อป้องกันการแย่งหรือการตอบโต้ นะครับของอีกฝ่ายหนึ่งที่เอาอาวุธมาใช้กับเรานะครับ แต่สำหรับในเรื่องของการปลดอาวุธนั้นเนี่ยโดยทั่วไปนะครับผมจะแบ่งออกเป็นสอง นะครับ <coughs> สองรูปแบบนั่นก็คือ แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหมายความว่าเราไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับเราต้องสามารถที่จะทำการตรวจค้นจับกุมผู้ก่อเหตุคนนั้นเนี่ยได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจับมัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กรณีที่เราพบเห็นจากในสื่อออนไลน์โดยทั่วไปนะครับจะเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ปลดอาวุธตามสไตล์ที่เขาฝึกมาและเอาอาวุธไปใช้ นะครับหรือเอามาเอาอาวุธมาเพื่อควบคุมเหตุการณ์นั่นผมจะเรียกว่าแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการปลดอาวุธในลักษณะที่จัดการเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตอนสุดท้ายของคลิปผมให้นักเรียนเนี่ยทำการจับมัดตรวจค้นจับกุมให้เรียบร้อยแล้วเอาละนะครับ เมื่อเรารู้กันต่างๆเหล่านี้แล้วครับไปดูกันเลยเพื่อความ เพลิดเพลินนะครับ เอาละ
ใช่ไหม
สังเกตดูนะครับ
นี่ก็
อ่าเมื่อกี้เนี่ยเขาจี้ตำแหน่งลำตัวนะครับการโจมตีจะมีทั้งสามระดับหัวลำตัวและก็ขาเมื่อกี้เขาจี้ลำตัวนะครับถ้าไม่เกินไหล่เราจะเรียกว่าเป็นการเล่นงานระดับลำตัวนะครับนักเรียนจะต้องทำการปัดป้องระดับลำตัวก่อน
ธรรมชาติของเขา ดูนะ
นะครับแล้วก็เอาอาวุธมาใช้นะครับแล้วก็ปลดอาวุธมาแล้วก็เอาอาวุธมาใช้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอยู่ในระดับลำตัวหรือเราจะทำในลักษณะที่เขาจี้ระดับหัวก็ได้ นะครับ
เล่นกับ
เอาละ การปลดอาวุธเป็นเรื่องง่ายต่อไปดูวิธีในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ นะจะทุ่มเขาทุ่มไม่ได้ทำยังไงมาทางนี้ไม่ได้จะทำไงง่ายนิดเดียวนะครับดูว่านักเรียนคนนี้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ
ไม่ต้องไปทางนั้น ทางนี้ ครับ ก้าวแล้วถอยได้
นี่ไงครับก็แค่เปลี่ยนทิศทางนะครับแล้วก็เอาเรื่องของการปัดป้องกันหลบหลีกมาช่วยเสริมแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรครับอันนี้เขาจี้ลำตัวชัดเจน เวลาเราเข้าไปปลดอาวุธเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ง่ายบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปแล้วเขาตั้งหลักได้จะมีการยื้อแย่งกันนะนะครับเราต้องควบคุมนะครับจะต้องทำการปัดป้องไม่ให้อาวุธเนี่ยอยู่ในไม่ให้เราอยู่ในวิถีของอาวุธก่อนนะครับการปัดเป็นสิ่งสำคัญมากไม่งั้นเราจะโดนยิงหรือโดนแทงนะครับ อ่าปั้งไม่โดนเราเราควบคุมอาวุธไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหรือปืนก็แล้วแต่หลายท่านเนี่ยถ้าดูในมุมกล้องเนี่ยจะไม่รู้แต่คนที่
มันก็ทำได้ไม่มากเห็นไหมแต่มันต้องทำ เห็นไหม เนี่ย เราจะไม่โดนยิงหรือถ้ายิงก็จะไม่โดนเรา
ถูกล็อกอยู่นะครับเขาจะรู้ตรงนี้เนี่ยคนยิงจะยิงไม่ได้แล้วนะครับ
นะแต่ว่า ถ้าครูไม่คุมขาตรงดันมาข้างหน้าถูกไหมดันได้เพราะฉะนั้นพี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมครูต้องถีบเรา
สมมุติว่ามีการยื้อแย่งเกิดขึ้น นะครับอ่า
นะ
นะครับควบคุมไม่ให้เขายิงเราได้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ
ไม่ให้ครูโดนยิงเห็นไหม พอครูกดครูดันตากดแขนครูลงเห็นไหม
นะครับ
ดันขาครูออกไป เป็นต้น
ผลักเขาออกไปในลักษณะต่างๆเมื่อกี้ผมถีบเข่า
ขาทางนี้ได้ ใช่
อันนี้เป็นคลิปแก้กันนะครับก็คือถ้าหากว่าเราจะถีบเขา นะครับ คนที่เอาอาวุธมาใช้ถาหากว่าเขามีทักษะที่ดีเขาก็คุมเราได้เหมือนกัน
งั้นเว้ลาเราทำ เป็นต้น สังเกตดูนะครูถือ
นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราปลดอาวุธมาแล้ว เอาอาวุธเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ อย่างเช่นปืนที่มันหมดกระสุนหรือใช้งานไม่ได้เอามาใช้เป็นประโยชน์เป็นตะขอเกี่ยวได้ เห็นไหม อ่ะไปดูต่อกันเลย นะครับอันนี้เขาจี้หัวชัดเจนนะปลดมา
อ่าถูกต้อง
ไม่ต้องกังวลนะครับตอนนี้เขายิงไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
อ่าเห็นไหมจับเขาคว่ำลงแบบง่ายๆแต่ต้องอาศัยทักษะพื้นฐานนะครับการปัดป้องกันหลบหลีกต้องเรียนมาก่อนอันนี้ก็เหมือนกันเขาจี้หัว เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ผมใช้วิธีการค้ำขา
ดูนะ โทษ
นะครับถ้าหากว่าเราทำแล้วยังไม่รัดกุมนะครับล็อกต่อได้เลยนะครับอ่า
ถ้าเราเคลื่อนที่ไม่ได้
อันนี้เรียกว่าเป็นการปลดอาวุธแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมทำแบบง่ายๆ เอาละถ้าทำไม่รัดกุม จะเกิดอะไรขึ้นเกิดการยื้อแย่งเกิดขึ้น เขาอาจจะดึงเราอาจจะเกี่ยวคอเราอาจจะรัดลำตัวเรานะครับอ่าในระหว่างทางสังเกตดูขาผมขาผมสังเกตหัวเข่า
เพื่อไม่ให้เขา มาจับเอาแขนที่ว่าง
ผมจะใช้เข่าของผมเนี่ย
มาจับเอวหรือจับหัว
ยันที่หัวเข่าของเขานะครับเพื่อให้เขาเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมดึงที่คอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะทำได้ทั้งหมด ทิ้ง
นะครับ ผสมกับการหลบหลีกมันจึงง่าย สิ่งต่างเหล่านี้ต้องเรียนมาก่อนนะครับพื้นฐานเนี่ยจะต้องฝึกมาก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราจะดูได้เพียงแค่ความบันเทิงนะครับการลองทำเนี่ยอาจจะทำเป็นเรื่องที่อาจจะยากไปนะครับเพราะนักเรียน เหล่านี้เนี่ยเขาได้เรียนพื้นฐานมาแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างก็ผมก็ให้คำแนะนำไปในขณะฝึก อ่าถ้ามีการผลักเกิดขึ้นล่ะเห็นไหมปึ๊บเขาผลักเขาจะทำอะไรเขาจะกระชาก ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาเราห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่อาวุธมันจ่อเข้ามา ในตำแหน่งลำตัวเรานะครับเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยเราต้องทำการ นะครับปัดป้องเสมอเมื่อกี้ที่เขาลงไปเพราะผมล็อกที่คางครับล็อกที่คาง นะต้องใช้ทักษะเรื่องของการล็อกนะครับ อันนี้ ใช้ขากดคร่อมแทนมือเอาสังเกตสังเกต
เราคุมเขา ดูนะอันนี้ครูเคลื่อนที่ต่อเข้ามาจริงมันไม่จำเป็น
การคร่อมอีกอันหนึ่ง นี่สังเกตไหมว่าผมคร่อมที่ข้อศอกนะครับไม่ใช่คร่อมที่ไหล่
เพื่อให้
เพราะข้อศอกเป็นโครงสร้างนะครับ ถ้าใครที่เรียนเรื่องโครงสร้างแล้วก็จะง่ายเห็นไหมแต่นักเรียนเนี่ยคร่อมที่ไหล่สังเกตดูว่าผมจะบิดบิดเบี้ยเบี้ยอยู่มันเลยทำให้เกิดขั้นตอนที่มันขาดความรัดกุมในบางส่วนแต่ถามว่าใช้ได้ไหมพอใช้ได้ครับแต่ต้องมาแก้ไขให้มันสมบูรณ์ตอนนี้นักเรียนแก้ไขให้สมบูรณ์แล้ว สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับและก็ถูกอกถูกใจแต่ถ้าหากว่า รู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับและเพื่อ ที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ